สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำแข็งใสพอเพียงฟาร์มอัปเดตนะครับ วันนี้เราจะมาปลูกพืชคลุมดินชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่าใบต่างเหรียญนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ใบต่างเหรียญต้นจะเป็นแบบนี้นะครับ ใบต่างเหรียญเนี่ยเป็นพืชสำหรับปลูกเพื่อคลุมดิน ตอนนี้ดินในบริเวณนี้จะเป็นดินใหม่ๆนะครับ เราควรจะมาปลูกพืชคลุมดินไว้ก่อนนะ แต่ว่า ช่วงนี้ราคาของใบต่างเหรียญแพงมากนะครับ ต้นขนาดนี้นะครับ ถุงขนาดนี้นี่คือหกบาท นะครับ ยังไม่รวมค่าส่ง ตอนนี้ผมมีอยู่ เก้าสิบเก้า ถุงพอดี จริงๆมีร้อยถุงนะครับ แต่ว่า มันตายไปถุงหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะปลูกตรงบริเวณนี้จะทดลองดูว่าถ้าปลูกแล้วมันขึ้นแล้วมันคลุมดินได้จริงหรือเปล่า แล้วก็มันทำให้หญ้าที่มันจะขึ้นมา ที่มันปกติหญ้ามันจะขึ้นอยู่แล้วล่ะนะมันจะขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ เราก็จะใช้ไอ้ตัวตัวนี้ลงไปก่อน เอ่อจริงๆระยะการระยะปลูกเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณหนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าหรือประมาณห้าสิบเซน ห้าสิบเซนเนี่ยก็ได้หนึ่งเก้าเท้าก็เพราะฉะนั้นร้อยร้อยต้นเนี่ยเก้าสิบเก้าต้นเนี่ยปลูกได้พื้นที่ไม่มาก นะครับ แต่ว่าเราก็มาลองไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาดูว่าถ้าเกิดมันดีเราก็จะขยายขยายขยายไปเรื่อยๆ ตอนนี้ อย่างที่บอกว่าราคาแพงมาก เป็นถุงอย่างนี้ถุงละหกบาท แต่ถ้าเป็นต้นเปล่าๆแบบล้างรากนะครับ กิโลละประมาณ ห้าหกร้อย บาท นะครับซึ่งราคาสูงพอสมควรกับกับวัชพืชนะอันนี้จริงๆก็คือวัชพืชแหละคือหญ้านี่แหละทีนี้ข้อดีของมันก็คือว่ามันทนแล้ง เดือนหนึ่งเรารดน้ำครั้งเดียวพอ นะครับแล้วก็เวลาที่มันเต็มแล้วมันมีดอกด้วยดอกมันจะเป็นสีขาวๆซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะได้มาดูกันอีกทีหนึ่ง ถ้าสำเร็จแล้วมันออกดอกจริงๆนะครับ การปลูกก็ขุดหลุมแล้วก็เอาออกจากถุงฝังลงไปแล้วก็กลบหลุมนิดนึงนะครับรดน้ำจบแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเรา มาเริ่มปลูกกันเลยตรงนี้นะครับแล้วคราวหน้าเราก็มาดูกันอีกทีเดี๋ยวเราจะปลูกไปเรื่อยๆเดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูภาพหลังจากปลูกอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะขุดได้สักประมาณสัก สามสี่สิบ หลุมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองปลูก ตามแนวนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเหลือจะมีทางนู้นอีกหน่อยหนึ่งก็น่าจะสองกระมังร้อยต้นนี้ก็น่าจะหมดตามแนวนี้นะครับตอนนี้สามสิบหลุมเดี๋ยวเอาเอาตรงนี้ก่อนจะดูว่าจะเหลือเท่าไหร่พอดีเมื่อกี้ขุดไปไม่ได้นับ ขุดอย่างเดียวนะครับ วิธีปลูกนะครับเราก็ออกจากถุง ง่ายๆคว่ำถุงอย่างนี้ นะครับ นี่ก็มันก็จะมีตอนนี้มันก็เขาชำไว้นะครับมันก็มีรากอะไรเรียบร้อยดีแล้ว ต้นก็สวยแน่นดีอยู่ในที่เขาชำมาเนี่ยมันจะเป็นแกบนะครับแกบดิบกับขี้เถ้าแกบถ้าดูจากวัสดุปลูกตรงนี้นะครับเป็นแกบดิบกับขี้เถ้าขี้เถ้าแกบแต่พื้นของเราเนี่ยก็เป็นดินดินสดๆเลยดินล้วนๆเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกไม่ใส่อะไรไม่จำเป็นครับแต่ถ้าจะใส่ก็ได้ครับก็ใส่ปุ๋ยคอกหรือใส่ปุ๋ยหมักอะไรก็ได้ ครับ ลงไป เสร็จแล้วก็กลบ เดี๋ยวมันก็จะ รากก็จะเดินแมงมันเอง ดินค่อนข้างจะแข็งมีเศษเป็นหิน ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเทวดาก็ช่วยอีกทีหนึ่งอีกแรงหนึ่ง นะครับ อ่า ได้ละ เดี๋ยวจะทยอยทยอยปลูกไปทีละหลุมทีละหลุมนะครับแล้วก็ตามมาลดน้ำมันอีกทีหนึ่ง อ่าเรียบร้อย ได้แล้วหลุมหนึ่ง เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเอาจากกระมังนี้มาเรียงเรียงไว้ก่อน หนึ่งกระมังนี้นะครับน่าจะประมาณห้าสิบต้น ห้าสิบต้นแล้วเดี๋ยว แถวนี้ทั้งหมดนี้ห้าสิบต้นเดี๋ยวเดี๋ยวกบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ต่ออีกอีกแปลงหนึ่ง นะครับเดี๋ยวขอกบแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับห้าสิบหลุมนะครับยังเหลือต่ออีกห้าสิบหลุมเดี๋ยวต้อง ขุดไปในแนวนี้โอ้ตอนนี้หน้ามืดห้าสิบหลุมนี้ก็ใช้ย่อยนะครับใช้แรงเยอะเหมือนกันนะครับเหนื่อยอยู่เหมือนกันเดี๋ยวต่อครับต่ออีกห้าสิบหลุมครับ เดี๋ยวจะต่อแนวยาวนี้ไปตรงนี้ต้องปลูกคงพอสองแถวเพราะตรงตรงแนวนี้มันแคบอยู่ อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มโรยไปเรื่อยๆนะครับทิ้งไป ต่อไปก็เป็นการรดน้ำรดน้ำรดน้ำเอาน้ำจากนี้ขึ้นมารดอีกทีหนึ่ง